เฮ้ยไกลๆนั่นอะไรเฮ้ยต้นมะพร้าว เฮ้ยต้นมะพร้าวสองกิ่ง เฮ้ย เฮ้ยสองกิ่งจริงๆด้วยเฮ้ยเหลือเชื่อ เฮ้ยมาดูมาดูมาดูตังมาดูสองกิ่งเฮ้ย ดูดิเห็นไหมเห็นไหม น่าสองกิ่งจริงด้วยเฮ้ยติงดูดิเห็นไหม
เห็น
เห็นยัง
เห็น
โอ้เป็นไปได้เหรอเฮ้ยสองกิ่ง จริงๆนะเนี่ย
น่าจะเป็นภาพตัดต่อแน่ๆเลยพ่อ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวซอยป้าศรีนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มากินข้าวซอยนะครับ แต่ผมจะพาท่านมาดูต้นไม้สองกิ่งครับ ต้นไม้ข้างหลังเรานี่แหละครับ มันมีสองกิ่งยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูเห็นไหมครับเริ่มโผล่ออกมาแล้ว นี่แหละครับคือต้นมะพร้าวสองกิ่งครับ เป็นไงบ้างครับเหลือเชื่อไม่มีใครเอาไปต่อกิ่งไว้นะครับต้นนี้เลยความสูงสักประมาณ30เมตรได้ครับ อายุก็ประมาณเลย60ปีขึ้นไปแน่นอนครับต้นนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับต้นมะพร้าวสองกิ่งนี้นะครับอยู่ที่ร้านข้าวซอยป้าศรีตรง แม่แก๊สนะครับอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผมก็ได้ขออนุญาตในการที่จะบินโดรนเข้าไปดูแล้วก็เจ้าของให้คำแนะนำอย่างดีเลยนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกอย่างดีเลย แล้วผมได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ เจ้าของต้นมะพร้าวด้วยนะครับว่า ความเป็นมาของต้นมะพร้าวนี้เป็นยังไง ก่อนอื่นผมอยากให้ไปดูก่อนนะครับว่า มันแตกเป็นสองกิ่งได้ยังไงมะพร้าวนี่หนึ่งในล้านเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แบบจะจะกันเลยครับบินโดรนเข้าไปใกล้ที่สุดเลยครับ แต่ก่อนนี่มันมีกี่ต้นเหรอ
มีสามต้นครับต้นเนี้ยจะออกที่เป็นแง่มอใบอะครับ
สามต้นเนาะ อ๋อโอ้มีทั้งสามต้นเลยครับเดี๋ยวนี้เหลือต้นเดียว
เออมัน มีไม่ใช่สามต้นครับมันมีสามต้นกู้กันก่อนมันขึ้นมามันก็ขึ้นมาพร้อมกันนะสามต้นปลูกสามต้น
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไอ้ต้นกลางอ่ะมันขึ้นมาแล้วมันจะแยกออกต้นเดียว
อ๋อ
ครับแล้วไอ้สอง
มันหักก่อนหรือว่ามันเนี่ย
มาฮักครับ
มาหักมันออก
ขึ้นมาแล้วก็มาแยกคนเดียวเลยครับ
ธรรมดาคนเดียวมัน
ครับตอนที่มันต้นน้อยๆอ่ะ
ครับ
ต้นน้อยๆเนาะขึ้นมาสักกำมันแยกออกเป็นสองกอ
อ๋อมันแยกตั้งแต่มันน้อยแล้ว
ครับแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วมันแยกห่างออกไปอ่ะ
อ๋อ ผมก็นึกว่ามันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันแยกไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับมันคือมันกอ
ตั้งแต่น้อยๆละ
น้อยๆครับแล้วขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
แล้วก็แยกอ่ะ
ไอ้ถ้ามีคนขอซื้อจะขายก็ได้
มันมือแล้วนะ
<laughs> กะ
ตั้งปืนมันจะเป็นหูละ
อ๋อครับมันเมินแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูด้านบนหน่อยครับเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวดูได้ครับครับ
ครับ ร้านข้าวซอยป้าศรีนะครับแม่แก้วนะครับเปิด
ครับ
8.30 ถึง 15:00 ครับแวะมาพอได้นะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs>
ครับมะพร้าวที่มีความผิดปกติแบบนี้นะครับก็คือ เกิดจากการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติของต้นมะพร้าวนะครับ ซึ่งถ้าเราจะพูดกันง่ายๆก็คือ ต้นนี้มันพิการนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เซลล์มันแบ่งผิดปกติก็กลายเป็น ต้นมะพร้าวที่มี2กิ่งก็เหมือนกับวัวควายที่เกิดมาแล้วก็มี2หัวนั่นแหละครับอันนี้คือความผิดปกติของเซลล์ แต่ความผิดปกตินี้ทำให้เกิดความอัศจรรย์และก็น่าแปลกใจยิ่งนักเพราะว่าหลายๆต้นจะมีแค่ ลำต้นต้นเดียวที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ ไม่สามารถที่จะแตกออกมาเป็น2กิ่งได้ แต่ต้นนี้มีความแปลกประหลาดมากครับ ก็คือสามารถที่จะแบ่งเซลล์แล้วก็แตกออกมาเป็น2กิ่งได้ที่น่าแปลกใจก็คือว่า ความผิดปกตินี้มันสามารถที่จะดำรงชีวิตได้มาเกิน60ปีแล้วนะครับเห็นเจ้าของเขาบอกมาแล้วก็ยังออกลูกออกผลได้ได้ปกติครับ แล้วก็สามารถที่จะกินได้เหมือนมะพร้าวทั่วไปปกตินั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะลองขอลูกมาแบ่งปลูกมั่งนะครับเผื่อบางทีอาจจะได้2กิ่งครับ ครับผมลองแพนกล้องดูรอบๆลำต้นของมะพร้าวต้นนี้นะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าลำต้นนี้ค่อนข้างที่จะเล็กกว่ามะพร้าวทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ การแตกกิ่งนี้ตรงจุดที่แตกนี่ มันก็ดูแล้วก็จะเหมือนหนังสติ๊กนะครับ ลองเอาเชือกไปผูกแล้วก็ลองเอาหนังยางไปผูกแล้วก็ลองยิงดูนี่ผมว่าเล็งได้แม่นแน่นอนเลยครับเนี่ย ครับระหว่างที่เอาโดรนลงก็รู้สึกเสียวๆหน่อยนะครับ เพราะว่า พื้นที่ตรง ข้าวซอยแม่ ป้าศรีนี่นะครับ ค่อนข้างที่จะร่มรื่นแล้วก็น่านั่งอย่างมากเลยนะครับ ก็มีทั้งไรเดอร์มาคอยรับอาหารที่ มีการสั่งจาก คนข้างนอกเข้าไปทานครับ บรรยากาศน่านั่งเลยทีเดียวครับ ว่างๆก็แวะได้นะครับ ร้านป้าศรีแม่แก้ดครับ ครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ มีสองเขาด้วยครับ